ทำไมการให้เกียรติวันสะบาโตจึงเปลี่ยนโลกได้ และมีข้อโต้แย้งที่ว่าในโลกที่วัตถุนิยมสุดขั้วรวดเร็วและคลั่งไคล้ในโลกดิจิทัล มีของขวัญที่ผมเชื่อว่าพระเจ้าประทานแก่ชาวฮีบรู ซึ่งเราเลือกที่จะมองข้ามและเป็นสิ่งง่ายมาก นั่นคือ1วันคุณจะหยุดพัก จะเป็นเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์และแตกต่างจากวันอื่นๆสำหรับพวกคุณที่ไม่เชื่อหรือไม่ใช่คริสเตียน ผมก็ยังสนับสนุนให้หยุดพักเหมือนกัน ผู้คนที่ให้เกียรติวันสะบาโตมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น เรารู้สิ่งนี้ได้จากพี่น้อง Seventh Day Adventist พวกเขามีความสุขกว่า พวกเขามีผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ดีกว่า การปลีกตัวออกจากความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยเป็นสิ่งที่ดีต่อคุณ ไม่ใช่สิ่งจะมาโต้แย้งกัน นี่คือข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ แต่ทำไมเราถึงลืมสิ่งนี้ไปล่ะ สำหรับผมส่วนตัว ผมทำงานอย่างบ้าคลั่ง 6 วัน ในค่ำวันศุกร์หรือแม้แต่วันอาทิตย์เช้า ผมจะปิดโทรศัพท์และพยายามที่จะหยุดพัก ผมพยายามทำสิ่งที่แตกต่าง ผมพยายามทำให้เป็นเวลาพิเศษ เวลาที่ที่ผมใช้ความคิดได้ดีที่สุด วันที่ที่ผมใช้เวลาที่ดีที่สุดกับครอบครัว และอีกครั้ง สิ่งนี้นำกลับไปยังสิ่งใหม่ๆที่เรากำลังพยายามจะทำ เช่น ว้าว เราจะมีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ทางเทคโนโลยีใหม่ เราจะมีวัคซีน และเราจะสามารถแก้ปัญหาด้วยกลศาสตร์ควอนตัมและควอนตัมคอมพิวติ้ง และผมคิดว่าจริงๆแล้วมีบางอย่างที่ได้บอกกับเราบนภูเขาซีนายที่เราไม่ควรลืม